ถ้าความประพฤติของเราจะเปลี่ยนใหม่ เราก็ต้องได้รับหัวใจใหม่ก่อนนะครับ นี่แหละนะครับคือเหตุผลว่าทำไมศาสนาเปลือกนอกไม่สามารถช่วยเราได้ เพราะมันไม่สามารถแก้ปัญหาตรงที่หัวใจของเราได้ มันแค่เปลี่ยนความประพฤติภายนอกเท่านั้น แต่มันไม่ได้แก้ปัญหาตรงที่รากของมัน รากของปัญหาอย่างที่พระเยซูบอกนะครับ ก็คือ หัวใจหรือว่าภายในของมนุษย์เรา ในสุภาษิตบทที่ 6 นี้โซโลมอนสอนลูกชายถึงความประพฤติโง่เขลาต่างๆ ที่เขาจะต้องหลีกเลี่ยง ยกตัวอย่างเช่น การค้ำประกันให้คนอื่น ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 5 ความขี้เกียจ ข้อที่ 6 ถึงข้อที่ 11 การสร้างความแตกแยก ข้อที่ 12 ถึงข้อ 19 และการล่วงประเวณี ข้อที่ 20 ถึง 35 นอกนั้นโซโลมอนก็ list ความประพฤติ 7 อย่างที่พระเจ้าเกลียดชัง ได้แก่ตาที่ยิงยโส ลิ้นที่โป้ปด มือที่เข่นฆ่าผู้บริสุทธิ์ จิตใจที่คิดการชั่วร้าย เท้าที่ปราดไปทำชั่ว พยานเท็จผู้กล่าวมุสา และคนที่ยุให้ญาติพี่น้องแตกแยกกัน ข้อที่ 16 ถึง 19 แล้วก็ในข้อที่ 27 นะครับโซโลมอนตั้งคำถามที่เราทุกคนต่างก็รู้คำตอบอยู่แล้ว ว่าคนเราจะห่อไฟไว้ที่อกของตน โดยไม่ให้เสื้อผ้าไหม้ได้หรือ ก็แน่นอนนะครับว่าเสื้อผ้าจะถูกไฟไหม้ คือโซโลมอนเอาเรื่องนี้มาเปรียบเทียบกับการคบกับภรรยาของคนอื่นนะครับว่าบุคคลผู้เข้าหาภรรยาของเพื่อนบ้านก็เป็นอย่างนั้นแหละ ไม่มีใครที่แตะต้องนางแล้วจะไม่ถูกลงโทษ ข้อที่ 29 คนที่เล่นกับไฟจะโดนไฟไหม้อย่างไร คนที่เข้าหาภรรยาของคนอื่นเนี่ย ก็จะถูกลงโทษอย่างนั้น หรือถ้าจะขยายหลักการให้กว้างขึ้นเนี่ยเราจะบอกว่าใครหว่านอะไรลงก็จะเก็บเกี่ยวสิ่งนั้น กาลาเทียบทที่ 6 ข้อ 7 ถ้าเกิดเราหว่านความบาปลงไปเนี่ยเราก็จะเก็บเกี่ยวผลของมันก็คือความตายนั่นเอง ซึ่งโซโลมอนในฐานะพ่อที่ห่วงใยลูกเนี่ยอยากจะช่วยลูกให้พ้นจากทางที่นำไปสู่ความพินาศ เขาก็บอกกับลูกชายในข้อที่ 20 21 ว่าลูกเอ๋ยจงรักษาคำสั่งของพ่อเจ้า และอย่าละเลยคำสอนของแม่เจ้า จงตรึงมันไว้ในดวงใจเสมอ จงผูกมันไว้รอบคอของเจ้า แล้วโซโลมอนก็ให้เหตุผลในข้อที่ 23 ว่า เพราะคำสั่งนี้เป็นดวงประทีปคำสอนนี้เป็นความสว่าง การอบรมบ่มนิสัยเป็นทางแห่งชีวิต เพราะฉะนั้นโซโลมอนเลยใช้พื้นที่เกือบทั้งบทนี้นะครับ บทที่ 6 นี้ในการบอกลูกชายว่าให้หนีจากความประพฤติที่ไม่ดีพวกนี้ ให้หนีจากความประพฤติโง่เขลาพวกนี้ แล้วในพระคัมภีร์ใหม่นะครับ พระเยซูผู้เป็นลูกหลานของโซโลมอนเนี่ยได้พูดหรือสอนตรงไปตรงมาถึงเรื่องที่มาของความผิดบาป ซึ่งรวมไปถึงบาปต่างๆที่เราเจอในสุภาษิตบทที่ 6 นี้ พระเยซูได้สอนในมาระโกบทที่ 7 ว่า จากภายในมนุษย์หรือจากใจของมนุษย์นั่นแหละที่ความคิดชั่วร้ายเกิดขึ้นมาคือการล่วงประเวณีการลักขโมยการฆ่าคนการเป็นชู้การโลภการอธรรมการล่อลวงราคะตัณหาการอิจฉาการใส่ร้ายความเย่อหยิ่งความเขลามาระโกบทที่7ข้อ21ถึง22เพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับปัญหาอยู่ที่หัวใจของมนุษย์เราทุกๆคนเหมือนอย่างที่เราเห็นพระเยซูสอนนะครับว่าความประพฤติของเราเนี่ยล้วนออกมาจากหัวใจที่ไม่ดีของคนบาปเราเอาง่ายๆนะครับมนุษย์ทำในสิ่งที่เป็นบาปเพราะหัวใจที่เป็นบาปของพวกเรานั่นแหละเป็นเหตุผลว่าทำไมเราไม่สามารถเป็นที่พึ่งให้กับตัวเองได้มันก็เหมือนกับการบอกคนที่กำลังจมน้ำให้ช่วยตัวเองให้รอดนะครับ เราไม่สามารถเป็นคำตอบให้กับตัวเราเองได้แต่ในเอเสเคียลบทที่36นะครับพระเจ้าได้สัญญาถึงสิ่งที่จะช่วยให้มนุษย์ดำเนินชีวิตในทางใหม่นะครับพระเจ้าบอกว่าเราจะให้ใจใหม่แก่พวกเจ้าและเราจะบรรจุวิญญาณใหม่ไว้ภายในของเจ้าทั้งหลายเราจะนำใจหินออกจากเนื้อของเจ้าและให้ใจเนื้อแก่เจ้าเพราะฉะนั้นนะครับหัวใจที่เชื่อในพระเยซูที่รักพระเจ้าและปรารถนาจะทำในสิ่งที่พระเจ้าพอใจเนี่ยเป็นสิ่งที่มนุษย์คนบาปเราต้องการและเป็นสิ่งที่พระเจ้าเท่านั้นสามารถให้กับคนบาปเราได้และนั่นแหละคือสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ทำให้ผู้คนเราบังเกิดใหม่พระเยซูนะครับได้ตายและเป็นขึ้นมาจากตายเพื่อสิ่งนี้เองแม้เราจะเป็นผู้หว่านความบาปลง แต่พระเยซูคริสต์นะครับเป็นผู้เก็บเกี่ยว ความตายแทนพวกเราที่เชื่อในพระองค์เราทำตัวไม่ดีไม่น่ารักโง่เขลาต่อต้านพระเจ้า แต่พระเยซูนะครับได้เก็บเกี่ยวผลของเราผลของความโง่เขลาและความบาปของพวกเราบนไม้กางเขนถ้าความประพฤติของเราจะเปลี่ยนใหม่เราก็ต้องได้รับหัวใจใหม่ก่อนนะครับนี่แหละนะครับคือเหตุผลว่าทำไมศาสนาเปลือกนอกไม่สามารถช่วยเราได้เพราะมันไม่สามารถแก้ปัญหาตรงที่หัวใจของเราได้ มันแค่เปลี่ยนความประพฤติภายนอกเท่านั้นแต่มันไม่ได้แก้ปัญหาตรงที่รากของมัน รากของปัญหาอย่างที่พระเยซูบอกนะครับก็คือ หัวใจและว่าภายในของมนุษย์เราการมีหัวใจใหม่แม้เราจะไม่ได้ perfect แม้เราจะไม่ได้ 100% แน่นอนนะครับแต่เมื่อเรามีหัวใจใหม่เราจะสามารถเริ่มที่จะปฏิเสธความชั่วร้ายความโง่เขลาความอธรรมได้และเราจะสามารถเริ่มที่จะรักพระเจ้าและคนอื่นมากยิ่งขึ้นคือไม่ใช่รักแบบเสแสร้งนะครับคือรักด้วยความจริงใจ เริ่มรักคนอื่นเหมือนอย่างที่พระเจ้าได้รักเราก่อนในพระเยซูคริสต์เพราะฉะนั้นอาจจะมีคนบางคนที่กำลังดูคลิปวิดีโอนี้ที่คิดว่าการเป็นคริสเตียนคือการ พยายามเป็นคนดีเหมือน ศาสนาทั่วไป แต่ที่จริงแล้วนะครับถ้าเรายังไม่เคยได้บังเกิดใหม่จริงๆเราจะไม่สามารถดำเนินชีวิต ในทางที่ดีแบบคริสเตียนได้จุดเริ่มต้นของการเป็นคนดีไม่ได้อยู่ที่การกระทำนะครับแต่มันอยู่ที่การได้รับหัวใจใหม่ก่อนแล้วหัวใจใหม่นี้นะครับไม่ได้เกิดมาจากความพยายามของมนุษย์ แต่มันมาจากพระเจ้าพระเจ้าเท่านั้นนะครับสามารถเปลี่ยนใจของมนุษย์ได้พระเจ้าผู้สร้างหัวใจของมนุษย์ เป็นผู้เดียวที่สามารถให้หัวใจใหม่กับพวกเราได้พระเจ้านะครับกำลังสร้างพงศ์พันธุ์มนุษย์ใหม่กำลังสร้างมนุษยชาติใหม่ พระเยซูเป็นหัวหน้ามนุษยชาติใหม่นี้และทุกคนที่กลับใจเชื่อวางใจในพระเยซู ก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษยชาติใหม่นี้ด้วยมนุษยชาติใหม่นี้ถูกนิยามโดยข่าวประเสริฐถูกนิยามโดยสิ่งที่พระเยซูทำเพื่อเราและสิ่งที่พระวิญญาณทำภายในพวกเราถ้าเราเป็นคริสเตียนครับเราไม่ใช่คนเดิมอีกต่อไปเราไม่ใช่ทาสของบาปเหมือนเมื่อก่อนแต่เรากลายเป็นทาสของพระเยซูคริสต์เรามีเจ้านายองค์ใหม่ ความผิดบาปนะครับถ้าเราเป็นคริสเตียนไม่ใช่ความปรารถนาสูงสุดของเราอีกต่อไปก็จริงอยู่นะครับว่าเราจะต้องต่อสู้กับความผิดบาปทุกวันคือต่อสู้กับการทดลองให้ทำบาปและการ ล่อลวงของบาป แต่ถ้าเราเป็นคริสเตียนครับลึกๆนะครับแกนแท้ของเราเนี่ย ไม่เหมือนเดิม เราได้เป็นคนใหม่อย่างที่เราได้เห็นใน2โครินธ์บทที่5ข้อ17นะครับว่าเหตุฉะนั้นถ้าผู้ใดอยู่ในพระคริสต์การทรงสร้างใหม่ได้เกิดขึ้นแล้วสิ่งเก่าได้ล่วงไปสิ่งใหม่ได้เข้ามาเพราะฉะนั้นสรุปแล้วนะครับเราที่เป็นคนใหม่ในพระเยซูคริสต์เราที่ ได้รอดพ้นจากความผิดบาปและคนเก่าที่เราเคยเป็นโดยพระคุณของพระเจ้าผ่านทางความเชื่อเนี่ย ไม่ควรที่จะกลับไปล้อเล่นกับความผิดบาปที่เราเจอในสุภาษิตบทที่6นะครับเราควรจะอยู่เพื่อพระผู้ช่วยให้รอดที่นำเราออกมาจากสภาพนี้ เราควรจะใช้ชีวิตและยกอวัยวะของเราให้เป็นทาสของความชอบธรรมจริงๆแล้วนะครับเราควรจะหลีกเลี่ยงบาปที่พระเจ้าเกลียดชังข้อที่16และทำในสิ่งที่พระองค์พอพระทัยโคโลสีบทที่1ข้อ10การที่เราจะทำความดีได้ก็เพราะเราเชื่อมต่อกับเถาองุ่นก็คือพระเยซูคริสต์ ถ้าเราถูกตัดขาดจากพระองค์แล้วเราจะไม่สามารถทำความดีได้เลย แต่ในเมื่อเรามาเชื่อมติดกับพระเยซูคริสต์ด้วยความเชื่อแล้วเนี่ย พระองค์ก็จะ เสริมกำลังให้กับเราจะประทานในสิ่งที่เราต้องการถึงจะดำเนินชีวิตในทางที่พระเจ้าพอพระทัยนะครับขอพระเจ้าอวยพรครับพี่น้อง